สวัสดีค่ะ พบกับพลอยนะคะ ในช่อง Ruby Ploy Travel ค่ะ ในช่วงของเที่ยวสไตล์พลอยนะคะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนมาที่น้ำตกหมอกฟ้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และตอนนี้พลอยก็อยู่ที่น้ำตกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าน้ำตกจะสวยแค่ไหน ตามไปกันเลยค่ะ ตอนนี้พลอยก็เดินเข้ามาที่น้ำตกแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะบอกรายละเอียดการเดินทางนะคะ เราเริ่มออกเดินทางจากเชียงใหม่ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึงที่นี่ประมาณ สิบโมงห้าสิบ เพราะว่าเรามีการแวะข้างทางกินข้าวกินขนมเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ จากเชียงใหม่จนมาถึงน้ำตกระยะทางประมาณ ห้าสิบแปด กิโลเมตรนะคะ ถนนก็เป็นทางเรียบตลอดเลย อาจจะมีเนินบ้างเล็กน้อย แต่ก็สามารถขับรถมาได้ค่ะ เดี๋ยวเรา เดินตามทางก็ไปดูน้ำตกกันดีกว่านะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ก่อนเดินเข้ามาค่ะ ไปสอบถามกับทางพี่เจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าช่วงนี้น้ำกำลังเยอะและคือกำลังสวยด้วย ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูน้ำตกกันดีกว่านะคะ ฮัลโหล ตอนนี้พลอยก็ถึงที่น้ำตกหมอกฟ้าแล้วนะคะ ทางเดินก็จะเป็นทางหินเดินขึ้นมานิดนึง ก็คือถ้าใครอยากจะแต่งตัวสวยๆ ก็คือเดินมาได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังเพราะว่าทางมันจะค่อนข้างลื่น มันจะเป็นทางดินนะคะ ดินแบบลื่นๆเลย ระวังกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาห้ามเล่นน้ำนะจ๊ะ อุ๊ยอยากจะบอกว่ายิ่งเดินเข้ามาใกล้ยิ่งสวยนะคะ สวยมาก แล้วแบบน้ำเย็นเย็นมากเวอร์ เดี๋ยวเราให้ดูรูปข้างหลังนะจ๊ะ คือถ้ามีเวลาก็จะเตรียมของปิกนิกมาด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าตอนเรามาคือเรามาด้วยความแบบงงๆ อยากมาก็เลยขับรถมาเลย ไม่ได้เตรียมอะไรมาสักอย่าง เพราะฉะนั้นก็เลยอดนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะมาปิกนิกท่ามกลางน้ำตกเราแนะนำที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าคนไม่เยอะแล้วก็บรรยากาศสงบร่มรื่นแต่ที่สำคัญนะจ๊ะ ถ้าเอาของมากินแล้วอย่าลืมเอาขยะกลับไปด้วยเด้อ เพราะว่าทางอุทยานเขาขอความร่วมมือในการเก็บขยะด้วยนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่านำเข้ามานะ ให้ความร่วมมือตามข้อกำหนดของทางอุทยานด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้พลอยขอฝากไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันต่อนะคะ เพราะว่าตรงน้ำตกหมอกฟ้าก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นนะคะ อย่างที่พลอยเดินมาเมื่อกี้จะมีป้ายเขียนบอกว่ามีถ้ำด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ถ้ำกันนะจ๊ะด้วยชุดของพลอยแบบนี้นะคะ โ โอ เอ็ม จี มาก อันนี้คือไม่ได้เตรียมมาก่อนนะคะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปที่ถ้ำกันเลยนะจ๊ะ ฉันหาทางแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้พลอยกำลังจะเดินไปที่ถ้ำผาหน้าคนค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกหมอกฟ้าเลย แต่ดู <laughs> คือชุดกับชุดกับรองเท้านี่ไม่พร้อมกับการเดิน เขาทำมาก แต่แบบไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ก็เลยต้องต้องเดินนะจ๊ะ ทางก็อย่างที่เห็นค่ะ ก็จะเป็นดิน แล้ววันนี้ ดีนะที่ใส่รองเท้าแบบ ไม่เท่าไหร่นะ แค่ เสื้อผ้ากับรองเท้าไม่ใช่อุปสรรคของพลอยนะคะ คืออยากไปต้องได้ไป <laughs> ทางมาเส้นทางมาที่ถ้ำผาหน้าคนนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เราก็จะเดินเลาะตามน้ำตกมา นี่ ธรรมชาติมาก อีกอย่างหนึ่งพลอยว่ามันไม่ได้ไกลเลยอะเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงละ โอ้ เนาะ โอเค เดินต่อไปนะจ๊ะ คือทุกคนห้ามคอมเมนต์ด่าพลอยนะคะ ว่าแต่งตัวไม่เหมาะกับการเดินป่าคือ พลอยไม่ได้วางแผนว่าจะมาเดินแบบนี้ แต่เห็นว่ามันมีป้ายว่ามีถ้ำก็เลยเดินเข้ามา แค่นั้นเองค่ะ คือตอนนี้พลอยก็ เดินเข้ามาในถ้ำแบบงงๆนะจ๊ะ สวยมากเลยอ่ะ ว้าว ถือว่าเดินเข้ามาได้นิดเดียวค่ะ เพราะว่าเขาจำกัดทางเข้าอยู่เดินเข้าไม่ถึงสิบเมตรแค่นี้แหละจบ ไป แต่สวยมาก และตอนนี้พลอยก็อยู่ตรงหน้าถ้ำนะคะ คือปีนขึ้นมาได้แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะลงยังไงดี <laughs> จะลงยังไงดีเนี่ย ฉันปีนขึ้นมาได้แต่ฉันลงไม่ได้ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวพลอยขอหาทางลงแป๊บนึงนะจ๊ะ ค่ะ เราควรจะกลับออกไปได้แล้วนะจ๊ะ เย้ ออกมาจากถ้ำแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้พลอยอยู่หน้าอุทยานแห่งชาติแล้วนะคะกำลังจะกลับเชียงใหม่จ้า ใช้เวลาแป๊บเดียวในบริเวณของน้ำตกนะคะ คือมาที่น้ำตกก็จะได้เที่ยวทั้งสามที่เลย ก็จะมีน้ำตกหมอกฟ้า ถ้ำผาหน้าคน แล้วก็เส้นทางเส้นทางธรรมชาติ ถือว่าคุ้มมากในราคา ยี่สิบ บาทสำหรับค่าธรรมเนียมของคนไทยนะคะ แล้วก็มีการเก็บเพิ่มเติมด้วยก็คือค่ายานพาหนะจะอยู่ที่ สามสิบ บาทจ้า ถูกมาก และก็ที่แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็คือทุกคนสามารถนำอาหารเข้ามากินได้ แต่ว่าต้องนำขยะกลับออกไปด้วยนะคะ ห้ามทิ้งขยะบริเวณในอุทยานแห่งชาตินะคะ ตรงนี้พลอยรบกวนขอความร่วมมือทุกคนปฏิบัติตามกฎและข้อระเบียบของทางอุทยานแห่งชาติด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วพบกันอาทิตย์หน้าค่ะ ในช่อง Ruby Ploy Travel ค่ะ เจอกันใหม่ใน episode ที่ สิบสาม นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย